พี่น้องเอ๋ย กลับมาเด้อมาสรรสร้าง เมืองอีสานให้รุ่งเรือง อยู่เมืองหลวงมาหลายปี บัดนี้สิต่าวคืน มาพลิกพื้นแผ่นดินให้มีกินมีอยู่ ยากกะสู้อดเอา เฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดข้าว ซุมหมู่เจ้าให้ฟ้าวมา มาเบิ่งสามาเบิ่งเกษตรอินดี้ เพิ่นนี่สิพาเฮ็ดพาทำ กดติดตามช่องเพิ่นไว้ แล้วก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรอินดี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูสวนทุเรียนที่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับผม ทุเรียนกำลังแทงยอดใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือยังเป็นการใส่ปุ๋ยหนึ่งช้อนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เมื่อมียอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทดลองใส่ปุ๋ยมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับ ใส่หนึ่งช้อนสองรอบนะครับ ก็จะเห็นว่าทุเรียนละแตกยอดอยู่ครับ แต่ว่ายอดไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ที่จริงยอดมันต้องยาวมากกว่านี้นะครับ หรือว่าดูสวยกว่านี้นะครับ ก็คือรอบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยเป็นสองช้อนนะครับ ต่อต้นนะครับ ว่าจะยอดจะแทงดีไหม จะยาวขนาดไหนครับ แต่ละยอดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม มาดูกันครับว่าการเพิ่มปุ๋ยจากหนึ่งช้อนเป็นสองช้อนนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนแทงยอดดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ยอดสวยๆแบบนี้นะครับ ที่จริงมันต้องยอดแต่ละยอดที่มันแทงออกมาเนี่ย มันจะยาวกว่านี้นะครับ อันนี้เลยสันนิษฐานว่าปุ๋ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าที่ตอนแรกนะครับ ที่แรกคือใส่แค่ช้อนเดียว คือกลัวมันตายครับ ก็เลยลองใส่แค่ช้อนเดียวก่อน คราวนี้ลองใส่ช้อนหนึ่งมาหนึ่งเดือนแล้ว ต้นทุเรียนไม่ตายไม่มีอาการข้างเคียงครับ แล้วก็แตกยอดอยู่แต่ว่ายอดแต่ละยอดไม่ยาวเท่าไหร่ เลยคิดว่าปุ๋ยอาจจะไม่พอครับ นี่ครับ นี่ครับ แทงยอดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะครับ ว่าเพิ่มปุ๋ยจากหนึ่งช้อนเป็นสองช้อน ทุเรียนจะเจริญงอกงามขนาดไหนครับ จะแทงยอดยาวหรือว่าแตกใบเยอะขนาดไหนนะครับ สำหรับคนที่ชอบทุเรียนนะครับ คลิปหน้าครับผมมาติดตามกันเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ในช่วงทดลองด้วยนะครับ การเพิ่มปุ๋ยจำนวนมากขึ้นเนี่ย จะทำให้ทุเรียนสวยขนาดไหนนะครับ คลิปหน้ามาติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ